อาร์ตนี่ พี่พี่อาร์ตก็สองห้าใช่ไหม
อ้าวหันหน้ามาทางนี้เลยทางเตียงนี่เลยนะ
สองสามใช่ไหมพี่อาร์ตสองสามเป็นพี่พี่
โอมกันหนึ่งครั้งหายใจลึกๆโอ โอเค โอ้โหตอนนี้พี่เลี้ยงโดนละจัดเขาไว้เยอะเกินไปละวิบากกรรมตามทันเลยจรวดติดจรวดอึ๊บ
โอ้ น้ำตาไหลเลย
อ่ะอ่า
สาธุ
นอนคว่ำไปแล้ว อ่าท่านอนหงายไปแล้วอ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นท่านั่งนะอ่า
นอนหงาย โอ้ยเบาเลยอ่ะ
อ่าก่อนจะขึ้นท่านั่งอ่าจะเล่าประสบการณ์อ่าท่านั่งเนี่ยอ่าให้ฟังสักหน่อยหนึ่งสิบนาทีเนี่ยนะ
นอนเลย
แล้วก็จะสาธิตสักสิบนาทีปฏิบัติอีกสักคนละสิบนาทีถือว่าเสร็จแล้ว ที่จริงท่านั่งนี่อาตมา ทรมานน่าดูเลย ท่าอื่นนี่เรียนไม่ทรมานท่านั่งนี่ต้องรอเวลาสองปี กว่าจะได้เรียนทำไมถึงต้องรอเวลาสองปีเพราะว่า อาตมาเนี่ยเป็น ก็ที่อาตมาเล่าฟังว่ารหัสเลขสามเนี่ย เรียนอะไรของหน้าเรียนเรียนเรียนหมดเลยอยากจะเรียนทุกอย่างเลยอันนี้นวดนี่นวดนี่นวดนี่พอเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนี่ไปเรียนหมดเลย แต่พอไปอะไรนะ ไปเรียนเรียนเนี่ยอย่างกับอาตมาเป็นพระเนี่ยอาตมาก็บวชอะไรนะ บวชพระไทยบวชพระจีนบวชพระพม่า เสร็จแล้วบวชพระทิเบตทิเบตนี่เขาเรียกว่าวัชรยานนะใส่ ที่องค์ดาไลมะเนี่ยถ้าวัชรยานทิเบตเนี่ยบางทีเราไม่รู้จักแต่ถ้าเป็นองค์ดาไลลามะเนี่ยเขาเราจะรู้จักเลยและทั่วโลกนี่ คุยถึงองค์ดาไลลามะไม่มีใครไม่รู้จักนะสังฆราชประเทศไทยบางคนยังไม่รู้จักเลยแต่ถ้าเคยเลยองค์ดาไลลามะนี่โอ้โหทั่วโลกนี่รู้จักกันหมดเลยนะโอเคนี่แหละอาตมาก็ไปบวชพระจีนพระไทยพระอะไรเอ๊ะทิเบตนี่เป็นยังไงตอนนั้นบวชอ่า ทิเบตก็อยากจะไปดูศึกษาพระทิเบตนะก็เลยไปสมัครบวชด้วยกันประมาณหกร้อยกว่าองค์ เป็นอาจารย์ขององค์ดาไลลามะด้วยนะไม่ใช่ว่าเป็นอันนี้นะเป็นอาจารย์ของอาจารย์องค์ดาไลลามะด้วยอ่า อ่าก็เรียกว่านิกายซาเจียนะอ่ามาให้ศีลที่ไต้หวันอาตมาก็เลยไปศึกษา ไปอยู่ในที่วัดอบรมปฏิบัติธรรมด้วยกัน หกร้อยกว่าคนประมาณหนึ่งเดือนอ่า แต่พอเนี่ยอบรมกันกลางวันก็กราบพระไหว้พระสวดมนต์กราบพระพอตอนเย็นเขาปล่อยไปกลับกลับไปไหนนะ กลับไปพักที่ห้องโอ้โหแต่ละคนนี่ก็ ปวดปวดเมื่อยๆอ่าก็แสดงอิทธิฤทธิ์แต่ละคนนี่มีกังฟูทั้งนั้นเลยนะอาตมาก็ตอนนั้นร้อนวิชานะเรียนมาอาตมาก็จับบีบจับนวดมีองค์หนึ่งนั้นนั่งอยู่หลังห้องจ้องๆพระองค์น้อยนี่ใครปวดใครเมื่อยก็จับบิดจับดัดหมดเลยเอ๊ะเป็นอะไรอ่าอาตมาก็ไม่รู้ละพอจัดเสร็จแล้วประมาณสามสิบกว่าคนในห้องนอนด้วยกัน เสร็จแล้วท่านก็เลยเอ้ยเนี่ยฉันก็ปวดเมื่อยแล้วก็จับหน่อยมันก็อาตมามานั่งบีบไปเนี่ยสมมติว่าคนแอนนี่นวดนวดเอาโหนวดนวดอ่ะนั่นมาจับให้พอนั้นมันจับให้อาตมานะพระองค์สุดท้ายเนี่ยอาตมาไม่ได้นวดให้ท่านแต่ท่านมาจัดให้แต่อาตมานวดให้ท่านก่อนว่าท่านท่านบอกว่าทำไม่ถูก อาตมาก็เกาหัวเลย องค์นี้อะไรว่าเรานวดให้คนอื่นเนี่ยทำถูกหมดแต่มันนวดคนนี้องค์นี้มีองค์เดียวที่ว่าเราไม่ทำไม่ถูกอะไรเนี่ย ในใจก็ตังหงิดตังหงิดเลยท่านก็บอกให้อาตมานั่งลงเสร็จแล้วจับคออาตมาครับกรึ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 บสามนาทีกระดูกกระเดี่ยงอะไรมา <coughs> ลั่นหมดเลย อ่าเสร็จแล้วอาตมาแล้วโอ้ คำที่ว่าเหนือฟ้ายังมีอะไรนะ
มันมีฟ้า
ยังไม่โทเหนือฟ้ายังมีไม่โทแล้วเหนือฟ้ายังมีฟ้าเนี่ยใช่เลยอาตมายอมรับอาตมานึกว่าในห้องนี้อาตมาเป็นจอมยุทธเก่งที่สุดละที่ไหนได้มีปรมาจารย์อะไรนะจอมยุทธเก่งกว่าอาตมาโอ้โหอาตมาเลยคารวะเลย พระอุปัชฌาย์พระพี่เลี้ยงพระอะไรหกร้อยรูปเนี่ยจำไม่ได้สักองค์ ชื่ออะไรอุปัชฌาย์นี่ตอนเดี๋ยวนี้อาตมาก็ยังไม่จำนะแต่ชื่ออาจารย์นั่นเนี่ยหลังจากบวชเสร็จแล้วอาตมาจำไม่แม่นเลยอาตมาก็ขอเบอร์โทรท่านหลังจากกลับมาไทเปก็มานั่งคุยมีท่านมีงานไปเยี่ยมท่านเลยพอตอนหลังรู้ว่าอ๋อที่ไหนได้ท่านเป็นเกจิอาจารย์ อ่าเป็นครูเป็นอาจารย์สอนนวดกดจุดบำบัดนะท่านไปเรียนญี่ปุ่นมาสี่ปีเสร็จแล้วมาเปิดโรงเรียนที่ไต้หวันอ่าลูกศิษย์ท่านนะถ้าเป็นรุ่นแรกๆเนี่ยน่าจะเป็นอ่าถือว่ามีเป็นหมื่นคนเลยนะอ่าเปิดโรงเรียนอ่าชื่อว่าทางหงสีอะไรนะจือยากดบำบัดอะไรโรงเรียนท่านก็เสร็จแล้วท่านก็ล้างมวยแล้วคือว่าแขวนนวมแล้วไม่สอนโอ้ยอาตมาเสียดายพอเห็นว่าท่านเป็นครูเป็นอาจารย์เปิดโรงเรียนเปิดอะไร แต่ก็อยากจะเรียนท่านก็ไม่สอนโอ้โหอาตมาก็คิดอาตมานี่เลข ไอ คิว เจ็ดเนี่ยฉลาดนะฉลาดแกมโกงคือว่าอะไรนะมึงไม่สอนกูไม่เป็นไรกูก็หาวิธีเรียนรู้อ่าอะไรนะเมืองไทยนี่คนไทยนี่นิสัยฉลาดฉลาดไม่ฉลาดฉลาดนะคือว่านั่นนะครูพักอะไรนะลักจำอ่านี่ที่ได้มาเมื่อกี้บอกกับท่านแท้ว่าแต่มาก็แกล้งเจ็บแกล้งป่วยไปทำโน่นมาเนี่ยเมื่อคืนนอนตกหมอนคอเคล็ดอ่าเมื่อวานยกของแขนอะไรนะ หลังเคล็ดหลังยอกหลังเนี่ยแต่มาก็เวลาไปหาท่านเนี่ยแต่มาจะหาเรื่องทุกทีเลยว่าเจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้อ่าที่ไหนได้มันเป็นข้ออ้างนะมันเป็นข้ออ้างอยากจะอะไรนะ อยากจะให้ได้ท่านจัดพอท่านจัดปุ๊บเราก็ลักไก่ละเอ้ยจัดแบบนี้จัดแบบนี้ทำอย่างเงี้ยไปหาท่านเนี่ยประมาณทุกสองเดือนเดือนวันอาทิตย์สองอาทิตย์ก็มีปัญหาไปแอบลักวิชาท่านก็ไม่ยอมสอนโอ้โห องค์องค์อื่นเนี่ยแป๊บเดียวสอนได้เร็วแต่องค์นี้นานที่สุดนะ แต่พออะไรนะ ประมาณหลังสองปีท่านย้ายไปที่ประเทศเมืองเกาสงเนี่ยกับของเมืองที่คุณดาวอยู่ในเมืองเกาสงเจียเซียนนะเจียเซียนรู้จักเจียเซียนไหม อะไรเนี่ยที่เกาสงไม่รู้จักเจียเซียนนะ ที่ซันหมิงอ่ะอยู่ในหุบเขานั่นน่ะ เจียเซียนน่ะเจียเซียนอยู่เมืองเกาตำบลเจียเซียนน่ะเมืองเมืองเกาสงตำบลเจียเข้าไปในป่าในเขานั่นน่ะโอ้โหลึกมากเป็นพวกอะไรนะซันหมิงอะไรนะ เหยียนจู้หมิงจูอ่ะนะเหยียนเหยียนจู้หมิงจูคือว่าคนภูเขาอ่ะเหมือนคนดอยอ่ะบนแม่แจ่มบนดอยอินทนนท์ในแม่ฮ่องสอนนั่นน่ะต้องขึ้นรถไปโอ้โหไปหายากมากอืมพอโทรมาบอกเนี่ยจะเปิดเข้าสอนในหุบเขาเนี่ยโอ้โหอาตมาได้ยินโทรศัพท์มาปุ๊บเนี่ยอาตมารีบเลยนะบึ่งรถไปเลยนะขับรถไปไปเลยใจจริงอยากเรียนสามท่าที่จะสอนเราเนี่ยแต่ท่านสอนให้เจ็ดวันกดจุดทั้งหน้าทั้งตัวทั้งโอ้หมดเลย โอ้ยวันนี้มือก็บวมแล้วแต่ไม่อยากจะ เรียนละแต่ทำไมอยากจะ เรียนท่าเด็ดนี่แหละเสร็จแล้วก็อะไรนะพอวันสุดท้ายสอนปุ๊บ โอ้ยมันก็แค่นี้เองเนี่ยทำไมไม่บอกตั้งนานเออแล้วนี่แหละอาตมาเลยเข้าใจเลยครูบาอาจารย์ที่เราไปเรียนวิทยายุทธไปเรียนนวดเรียนอะไรปุ๊บถ้าท่านไม่บอกเคล็ดลับนะท่านไม่สอนนะท่านสอนสอนสอนท่านเก็บเคล็ดลับไว้ไม่บอกเคล็ดลับให้เราเราไปแอบรับวิชาก็ดีดูตาม YouTube ก็ดีอะไรด้วยมันก็ไม่เป็นสักทีเออแต่ถ้าท่านบอกเคล็ดลับแป๊บเดียวนะอ๋อมาแค่นี้ตั้งแต่นั้นมานะอาตมาไปเจียเซียนเรียนเสร็จอาตมาหายแวบไปเลยไม่ไปหาอาจารย์นี่อยู่แล้วแต่ตอนที่ยังไม่เป็นเนี่ยอาจารย์อาจารย์ขอให้สอนนะอาจารย์ไม่สอนนะโอ้ไปทุกบ่อยๆแต่พอ ท่านมอบวิชาวิทยายุทธให้ละเออหายแซบเลยอาตมาลูกศิษย์ก็หลายคนเหมือนกันนะเป็นแบบนี้นะตอนนี้เป็นนี่นี่อาจารย์ถนอมนี่อาจารย์ผมอันนี้อาจารย์ถนอมอาจารย์อาจารย์อาจารย์เป็นอาจารย์แต่พอมาเรียนเก่งเรียนจะเป็นปุ๊บตอนนี้อาจารย์หายไปแล้วเออแล้วตัวเองเรียนมาจากไหนโอ้โนเรียนมาจากหลวงปู่ชีวกเรียนมาจากปู่โน่นปู่นี่โอ้ไม่มีอาจารย์ละโอ้โหแต่มาก็ฟังฟังแล้วบางคนเนี่ย บางคนเนี่ยแต่มาเคยได้ยินนะบอกว่ามีคนถามว่าอันนี้เรียนมาจากไหนโอ้ฉันเรียนมาจากอเมริกาไคโรโคตุคติกอ่าเอาไปมาคนเห็นเอ้าอันนี้ก็เป็นลูกศิษย์อาตมา หนูถามว่าเขาเรียนมาจากไหนเขาเรียนมาจากอเมริกาโน่นนะไคโรแพรติกเอออเมริกาที่ไหนอเมริกาสารพีอ่า อเมริกาสารพีคนนั้นแต่มาไม่เอ่ยชื่อนะมีคนในนี้รู้จักอยู่เออมีคนในนี้จักอยู่เขาจักกระดูกเก่งมากนะโอ้ไปตามวัดออกหน่วยเลยอ่าเห็นบอกว่าไปเรียนมาจาก ไปเรียนมาจากอเมริกาแต่พอดีคนลูกศิษย์ที่รู้เนี่ยเอ๊ะอันนี้มันคุ้นๆหน้าเนี่ยอเมริกาสารพีนะแต่ต่อไปเราต้องบอกนะเวลาเราจบเรียนจบที่ไหนเรียนจบอเมริกาสารพีนะ ไคโรแพรติกอะไรนะ ต้องบอกด้วยนะว่าจะมามีสูตรแล้วนะเวลาต้องบอกสารพีไคโรแพรติก จากอเมริกาไม่ใช่ แอล เอ ไม่ใช่นิวยอร์ก ใช่ เออ บางคนก็โม้ไปเลยเมาไปเลยเออแล้วก็เออเขาก็อันนี้นะแต่ยังไม่กลับมาบางคนก็ไม่อยากกลับมาอยู่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็มันเหมือนกับมาสงสัยจะมาเคยไปเรียนกับอาจารย์เสร็จแล้วลืมอาจารย์เลยนะไม่ไม่ไม่กลับไปหาอาจารย์หลังจากนั้นมาสิบปีหมอเบียร์พี่เงินหมอลูกศรหมอรถหมอโก้ตอนนั้นบวชอยู่เป็นพระอยากจะไปเที่ยวไต้หวันอาตมาก็จัดทัวร์ไปประมาณหกคน พี่เงินก็ได้ติดห้อยตามไปด้วย ไปเที่ยวรอบเกาะไต้หวันไปเยี่ยมอาจารย์ปู่ อย่างคนอยู่ไต้หวันเนี่ยนะโอกาสจะไปอยากถ้าได้จะไปเยี่ยมอาจารย์ปู่เนี่ยเดี๋ยวจะมาเบอร์โทรให้ที่อยู่ให้นะไปเยี่ยมได้นะแต่ค่ารักษาค่าเรียนเนี่ยบอกก่อนมันแพง <laughs> ครั้งหนึ่งนี่เลยอย่างอาจารย์อาจารย์องค์นี้ก็น่าจะอยู่ดู ประมาณเจ็ดแปดร้อยเหรียญฮ่องกงอ่ะเพราะว่าท่านไปอยู่ฮ่องกงแต่ไต้หวันนี่ก็ไม่รู้เท่าไหร่นะราคาก็น่าจะเหยียบเหยียบหมื่นนะอันนั้นไม่ได้ค่าเรียนนะค่ารักษานะแต่ค่าเรียนนี่น่าจะแพงนะส่วนอาจารย์เยเยนี่จะถูกแล้วแต่เราเอาเงินใส่ในกระเป๋าเท่าไหร่ ถ้าไปนวดกับท่านเนี่ย เราถามว่าเท่าไหร่เมื่อก่อนนี่ท่านจะเก็บประมาณหกร้อยแปดร้อยท่านก็จะดูถ้ากระเป๋าในเตาของเรามีพันหนึ่งอ่ะท่านดึงมาพันหนึ่งอันนั้นเอากระเป๋ายื่นก็ขึ้นไปก็แล้วแต่ท่านจะจับนะถ้าในกระเป๋าเรามีแค่อะไรนะห้าร้อยแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์อะไรนะท่านก็น่าจะเอาแบงค์เล็กๆนั่นแหละอ่าแล้วก็เอาคืนเราไปอ่าบางทีสองร้อยบางทีก็ไม่เอาตังค์นะฮะก็แล้วแต่อาจารย์เย่ท่านจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยไปนี่เท่าไหร่เพราะว่าท่านก็เจ็ดสิบละอ่าแล้วก็ท่านท่านจะทำเฉพาะวันศุกร์ นั่นไม่ใช่สามวันมั้งอ่าพุธ พุธพฤหัสศุกร์อ่าส่วนจันทร์อ่าเสาร์อาทิตย์วันจันทร์วันอังคารเนี่ยท่านจะไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวไปรีแลกซ์ไปพักผ่อนไม่ไม่รับแขก เดี๋ยวมีเบอร์โทรอยู่เดี๋ยวต้องเอาให้ใครนะที่อยู่เกาสงเนี่ยเวลาไปนี่เดี๋ยวให้ฝากไปดูไปเยี่ยมอะไรนะอาจารย์เย่อะไรหรือว่าอาจารย์ลีอะไรอาจารย์ลีก็ไปอยู่บ้านพักคนชราละเพราะว่าเส้นเลือดสมองแตกนะข้างล่างข้างหนึ่งนี่ยกไม่ขึ้นดีไม่ดีเดี๋ยวแต่มาก็จะถ่ายรูปส่งไปให้แล้วก็ไม่แน่เดี๋ยวใครกลับไปเดี๋ยวต้องฝากอังเปาไปให้สักหน่อยหรือว่าอะไรนะไปไต้หวันบางทีบางทีก็สงสารเหมือนกันนะบางทีครูบาอาจารย์นี่ตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ดสิบหมดละแต่ละคนนี่เริ่มไม่ไหวละก็บางทีแม้แต่อาจารย์ที่อาตมาบอกสอนท่านั่งเนี่ย ท่านยัง พาลูกศิษย์ไปดูปุ๊บเนี่ยโอ้โหท่านยังเลี้ยงพิซซ่า ห้าหกถาดนะกินกันไม่ไหวห่อกลับวัดอีก แต่แล้วท่านก็บอกจำได้เนี่ยโอ้ยถนอมเนี่ยตอนอะไรนะ ตอนขอเราสอนเนี่ยมาทุกวันเลยมาบ่อยๆแต่พอเรียนเป็นแล้วครูสอนเสร็จแล้วเนี่ยหายแซบไปเลยไม่กลับมาเลยท่านเลยก็บอกเนี่ยกลับมาเรียนอีกนะโอ้แต่มาก็เกาหัวแล้วโอ้แต่มาไม่มีเวลากลับไปเรียนที่จริงถ้าได้กลับไปไต้หวันรอบหน้าอาตมาก็น่าอาจจะไปอยู่กับท่านหลายวันหน่อยนะเพราะว่าองค์นี้อาตมาคือว่าจำท่านแม่นมากเลยเพราะว่าเวลาอาตมาจะสอนนวดสอนท่านั่งเนี่ยอาตมาต้องเล่าประวัติท่านนะแต่ไม่แน่ ปีนี้เกิดว่าถ้าศาลาอาตมาเสร็จหมดละทั้งที่พงที่พักห้องพักอะไรศาลาเนี่ยอาตมาไม่แน่อาจจะมีการอะไรนะ ประชุมจอมยุทธไร้เทียมทานหรือว่าอะไรเอาครูบาอาจารย์มาเปิดพิธีจัดงานอะไรคือว่าใหญ่ๆสักห้าวันเจ็ดเจ็ดวันเจ็ดคืนอะไรมาชุมนุมเทวดาหรือว่าอะไรนะชุมนุมเกจิอาจารย์อะไรอันนี้มาเป็นความใฝ่ฝันเหมือนกันว่าอยากจะเอาความสำเร็จที่เราได้เอาวิชาความรู้ที่เราอะไรนะท่านถ่ายทอดมาเนี่ยมาให้เราแล้วเรามาถ่ายทอดต่อไปต่อไปอ่าก็อยากจะเอามาเผยแพร่เนี่ยเราก็ว่าเออยังไงท่านเกิดสมมติว่าเก้าสิบ แปดสิบ ร้อยท่านไปแล้วปุ๊บแต่วิชาความรู้ที่ท่านให้เรามาเราก็จะได้ช่วยเผยแพร่ต่อไปอะไรเนี่ยในความใฝ่ฝันอาตมาเนี่ยต้องมีสักวันแค่คิดแค่นั้นเลยนะตอนนี้ภิกษุณีท่านหนึ่งเนี่ยมันโทรศัพท์มาเมื่อกี้ไม่ได้รับสายนะลูกศิษย์โทรมาบอกว่าเดือนตุลาวันที่ยี่สิบเก้านะจะมาทำบุญที่แม่สลองอ่ามาทำบุญที่แม่สลองให้อาตมาหาผ้าตรงผ้าไตรราคาชุดเท่าไหร่จะไปทำบุญสังฆทานอ่าบนแม่สลองพระสักร้อยรูปหรือว่าพันรูปหรือว่าอะไรแล้วแต่ไม่รู้แต่กำลังติดต่อมา ก็เหมือนกันนี่แหละไม่แน่ถ้าท่านมาตอนนั้นนะแล้วก็ภิกษุณีที่จะมานี่ก็เป็นภิกษุณีที่ เปลี่ยนความทัศนคติอาตมาได้ดีมากเลยนะเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงอาตมาครั้งนั้นถือว่า เปลี่ยนแปลงมากภิกษุณีที่จะมาเดือนตุลาเนี่ยนะทำไมถึงเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่า ปีคศสองพันห้าเดือนพฤศจิกาแต่วันที่เท่าไหร่อาตมาจำไม่ได้ออกพรรษาเป็นจัดงานกฐินอาตมาถือว่าอาตมาเป็นตัวประสานงานที่ประเทศไทยที่เชียงใหม่เนี่ยพระ สองพันห้าร้อย รูป ที่มหาลัยเชียงใหม่โอ้โหคือว่าเชียงใหม่เนี่ยพระจะมารวม สองพันห้าร้อย รูปกันนะมีน้อยมากนะจะมีก็มีแต่ธรรมกายก็จะจัดเป็นเป็นหมื่นๆแต่ สองพันห้าร้อย รูปสมัยนั้นนะปี สองพันห้า พระเนรมารวมกันเนี่ยไม่ยังไม่เห็นมีนะเต็มเหลืองอารามเลยในหอประชุมมหาลัยเชียงใหม่โอ้โหอาตมาก็ตื่นเต้นแล้วภิกษุณีเนี่ยใช้งบประมาณสองล้าน สองล้านสามล้านนะมาถวายพระคุณเจ้าเลี้ยงโต๊ะจีนอาตมาเลยตั้งแต่นั้นมาอาตมามีความเปลี่ยนแปลงหลังจากเรียนรหัสชีวิตด้วยมาเจอทำมหาสังฆทานครั้งนั้นด้วยมีความเปลี่ยนแปลงท่านไม่ได้มาประมาณเกือบกี่ปีละ สองพันห้า เกือบยี่สิบปีละ แต่ปี สองพันเก้า หรือว่า สองพัน เนี่ยท่านส่งลูกศิษย์มา ยี่สิบปีท่านไม่ได้มาท่านอยากจะมาทำบุญมหาสังฆทานที่นี่อาตมาก็จะตัวประสานงานเดี๋ยวต่อไปเนี่ยอาจจะ หาระยะเวลากับการจะเปิดวัดด้วยนะเปิดศาลาฉลองด้วยไม่แน่ถึงเดือนตุลานี่ศาลาอาตมานี่น่าจะเสร็จละตอนนั้นคงจะจัดงานใหญ่สักหน่อยหนึ่งนะ โอเค อ่าเดี๋ยวเราก็จะ ทบทวนไม่ใช่ทบทวนแนะนำท่านั่งให้พวกเราชมอีกสักรอบหนึ่งแล้วเราก็จะปฏิบัติ ซ้อมกันคนละรอบแล้วก็เสร็จละเนาะดีไหม บางคนก็ไปอาหลับคอกๆแล้วนะไม่เป็นไรคุณแม่ไม่สบายดีนะสุขภาพพามาหลายรอบแล้วให้พักผ่อนกันแล้วกัน อึ๊บ เอาเดี๋ยวหาหุ่นกัน ใครดีอ่ะอันนี้ดีกันอันนี้ยังไม่ได้เห็นขึ้นมาสักตั้งเลย เดี๋ยว นี่โทรศัพท์มาอย่างนี้ นี่โทรมาแล้ว ทางนู้นโทรมา
ใช้แปด
มันกินน้ำเรียกมานี่
ยัง
อ่ะ อ่ะใครใครขึ้นมานั่งนี่เมื่อกี้ใคร
โน่นกำลัง
ไปมายัง